จากนั้นเราจะนำลูกปืนใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็ เราจะหาเหล็กแท่งกลมๆแบบเนี้ย แล้วก็เราจะตอก รอบๆบริเวณนี้เห็นไหม ให้ตอกเฉพาะตรงนี้นะ ตรงขอบขาวๆข้างนอกเนี่ยอย่าไปตอกโดนสีแดงนี่นะ ถ้าตอกโดนสีแดงเมื่อไหร่เสียเลยนะครับ ลูกปืนจะเสียอีก เพราะฉะนั้นเราต้องตีตรงขอบเฉพาะขอบเท่านั้นนะไล่ขอบให้มันลง พยายามนะครับโฟกัสให้ดีนะครับ อย่าโดนสีแดงนะ โดนไม่ได้โดนงานงอกนะครับ ตอกลงให้สุดเลยนะครับ สุดละ ก่อนใส่ก็ทาน้ำมันด้วย รอบๆแบบนี้เห็นไหมมันก็จะลงสุด สุดละ ลูกปืนที่ใช้ครับเบอร์อะไรเหรอผมจะข้างหน้าของเวฟ 110i ลูกปืนเบอร์นี้เลย เบอร์นี้เดี๋ยวทำให้ดู เบอร์อะไรเอ่ย 6201 นะครับ 6201 จะใช้เบอร์นี้ 6201 ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับจำไว้นะครับล้อหน้าเวฟ 110i 6201 ทั้งซ้ายขวา ผมจะใช้ลูกบล็อกนะครับให้มีความโตเท่าขอบนอกลูกปืนนะครับ นี่ย้ำอีกรอบหนึ่ง พอจนสุดเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับฝั่ง หนึ่งฝั่งครับส่วนอีกฝั่งก็ใส่เหมือนกันเลยแต่อย่าลืมนะก่อนจะใส่ให้ใส่บูทด้วยถ้าลืมใส่งานงอกเลยนะครับ หลังจาก service ล้อเปลี่ยนลูกปืนอะไรหรือว่าถอดล้อมาเช็คแล้วก็จะดูอย่าลืมด้วย มันจะมีซีลแบบเนี้ย เช็คดูว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันเสียหรือเปล่าถ้าเสียก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ยากนะก็ยัดลงไปได้เลยตรงเนี้ยทาจระบีนิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ยัดลงไปประมาณนี้ ถ้าเราไม่ใส่นะครับเดี๋ยวลูกปืนจะแตกนะครับเดี๋ยวสายก็จะเข้า อันนี้มันเป็นซีลกันฝุ่น แล้วก็ใส่เข้าไป กันฝุ่นเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ใส่ไปให้สุดเลย หลังจากใส่ซีลแล้วนะครับข้อดีของ ซีลกันฝุ่นนะครับเวลาเราใส่ล้อไอ้บูทตัวเนี้ยมันจะเสียบได้อยู่นะครับเห็นไหม ถ้าหากว่าซีลกันฝุ่นนี่ไม่มีนะครับจะใส่ลำบากนะครับใส่ล้อลำบากครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราก็ต้องคอยจับด้วยแบบเนี้ยจบสวยเลย ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ